สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เต็นท์แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดกับแอดมินสนุกนะคะ วันนี้ สอง นาทีรถสวยกับแอดมินสนุกค่ะ จะพามาดูรถคันนี้ค่ะ Mitsubishi Triton Plus สองจุดห้า Cab ค่ะ ไททันคันนี้นะคะ แต่งมาครบแล้วจริงๆนะคะ ฝากระโปรงหน้าดำยางอย่างสวยนะคะ ยกสูงพอประมาณดูสวยงามนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ ซื้อคันนี้ไปแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ ภายในสีดำนะคะ แต่งมาแล้วพอประมาณนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งนี่ ตัววัดต่างๆมากมายนะคะ เบรก คันเร่งคลัตช์นะคะ ใส่มาเรียบร้อย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลค่ะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ คันนี้ คันนี้ดีเซลนะคะ เครื่องดีเซลน้ำมันดีเซล ต่อไปพามาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ค่ะ ว้าวเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ว้าวเลยทีเดียวค่ะ ห้องเครื่องใหม่มากนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ อ่า สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้ เสียงเครื่องยนต์ค่ะ ได้ยินกันไหมเอ่ย อันนี้นุกสตาร์ทเครื่องยนต์ให้นะคะ ลองฟังกันดู เรามาต่อในส่วนของราคานะคะ Mitsubishi Triton Plus คันนี้ค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ สามแสนกับเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนกับเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีมีเครดิตออกรถศูนย์บาทค่ะ มีเครดิตนะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ผ่อนอยู่ค่างวดนะคะ อยู่เพียงประมาณเดือนละประมาณ หกพันห้าร้อย กว่าบาท ผ่อนประหยัดค่ะ กับสภาพรถที่สวยงามที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ Mitsubishi Triton Plus คันนี้นะคะ รอเนื้อคู่อยู่ค่ะ สามารถดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ สามารถทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ ที่แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ วันนี้นุกขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ